โอ้โห โอ้โห
พี่น้องครับตามกันต่อเลยครับกับทีมงานหนุ่มกทมนะครับ
ตัวโต ลงไปหาจะได้โอ้ได้ในยี่นาครับ
ครับหนุ่มกทมนะครับ ผลงานจะเป็นยังไงนั้นลุ้นกันชมกัน
ไว้ไว้
หนุ่มกทมครับ
อันต่อมา
อาวเถียรครับ ครับหนุ่มกทมอาวเถียรนะครับพี่น้องครับเกิดสี่สิบแปดสิบนะครับพี่น้องครับ
ไปสองนาทีนะครับให้ เอฟ ซี เราได้เล่นกัน
ตาพันเปอร์เซ็นต์บวกหนุ่มกทมนะครับพี่น้องครับหรือว่าอาวเถียรนะครับ สี่สิบแปดสิบครับ
สี่ ขึ้นทุกสูง ลงซาซาทำคะแนนได้หลาย ผลงาน โชคดีสาม สองไป
ไปลูกได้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 ไปได้ไปได้ไปได้ไป ได้ไปได้ไป ลี่ลี่เลยนะครับ
เป็นไฟที่สปีดรถจากต้นทางนิ่มนวลนะครับนิ่มนวล
ไปลูกล่างไปล่างไป
องศาและทิศทาง จะถือว่าดี
ล่างไปลูกล่างไปล่างไป
กทม
เลื่อนขึ้นเท่าไหนล่ะ
ไปล่างไป
มาถึงเวลานะครับ
ล่างไปก่อนล่างไปก่อน
โย โย เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ ห้าสิบสองนะครับพี่น้องครับ วินาทีนะครับสำหรับหนุ่มกทมหรือว่าเอาเถียนนะครับบวกตาพันเปอร์เซ็นต์นะครับ
หางเลยแล้วก็เอาใหม่ทำงานทีมงานหนุ่มกทมไปแก้มเลยนะครับ
รอระบบหางนะครับพี่น้องครับ
อันนี้เบื้องต้นนะครับหางดี
ดีครับ เบานะครับพี่น้องครับ
เบาต่อไปนะหนุ่มกทมนะ
งานหนุ่มกทมครับนี่ครับเอาเถียนครับ
อย่าเปลี่ยนนะ วันนี้เดินทางมาไกลนะครับ
นี่ครับบวกตาพันเปอร์เซ็นต์ครับเบานะครับตอนนี้ครับรุ่นนะครับพี่น้องครับทีมงานหนุ่มกทมครับ เบาครับเบาครับเบาไว้ครับเบาเบา ครับสู่เต็มร้อยนะครับทีมงานหนุ่มกทมครับมื้อนี้ครับ
ปลายนะครับสำหรับงานหนุ่มกทม
ยอดของลำตัวครับมื้อนี้ครับ
ไปฟังกันไปเรื่อยๆ ร้อยห้าสิบผ่านไป
สุดยอดครับร้อยห้าสิบพันไปนะครับ
สมาชิกเบาดีและสมาชิก
เบาดีครับเบาดีตลอดทางนะครับหนุ่มกทมครับ ไปไปขอขอได้ไหม สุดยอดครับหนุ่มกทมครับ มัดเด็ดประจำรายการฮอร์โมนีเลยนะครับหนุ่มกทมนะครับ
เบาเหลือเกินครับกทม
ทุก แผ่นกระดาษนะครับมัดเด็ดเลยครับมื้อนี้ครับหนุ่มกทม
ใจสงบอยู่น้ำทางหางตามนิ่ง
นะครับ ครับเบารุนแรงนะครับทีมงานเอาเถียนนะครับหนุ่มกทมครับ
ไปไปบรรยายไป
เบามากๆนะครับตอนนี้นะครับ
เป็นผมไม่ที่โยกดีวนดีตลอดนะครับ เบาเบา ในการเคลื่อนโต เช็คจุดไหนน้ำเด้อ ทางฝั่งน้ำเงินพื้นๆเลยนะครับ นะ ไปไปไปนี่
พี่น้องครับ
สามร้อยเก้า
รีบผ่านไป
สิบผ่านไป
เบาแห้งครับ
ห้าร้อยนะครับ บอกพี่บอกน้อง
เบามากๆนะครับพี่น้องครับ
ลงมาเป็นหางป่าขาวนวลนะครับฝังตัวลงมา ป่าขาวหน่อยๆไล่บางๆไว้แล้วเรามีอีกหนึ่งก้อน
ไปไกลมากๆนะครับพี่น้องครับ
จากเบียดด้านขวามือนะครับ
หางนมกทมนะครับโอ้โหสุดยอดเบาความเบานะครับ
เก๊เก๊เก๊ เออสักก่อนในเด้อทานน้ำมันก่อน คิมิ คิมิเลย เออเอาไปรวดข้างนอกกันก็ได้กินยังดอก อ๋อสบายใจพอดีเพื่อนเขามาจากอนุสาวรีย์ชัยนะเขามีน้ำใจอ่ะ
ต้องเห็นว่า
อ่าเนื้อป่าขาวขาวก่อนที่ไล่บางตั้งๆนะพี่น้อง ลามีและก่อนด้านซ้ายมีก่อนนี้หนึ่งอ่านั่นคือตำแหน่งหางนะครับโอ้แน่นอนของเขาอีหลีนะครับ
ครับรอเลขสุดท้ายเลยครับพี่น้องครับ
ยอดเยี่ยมเหลือเกิน
เบาครับ
อีกหนึ่งว่าจะเขาเมียขาวนะครับ ชัดเจนตลอดเวลา
ครับรอเลขสุดท้ายครับกับทีมงานหนุ่มกทมเอาเถียนครับเอ้ยสุดยอดครับ
น้ำเวลาการอากาศนะครับ
ครับรอเลขสุดท้ายครับ
ขอบคุณมากนะเพื่อนที่มาจากอำเภอไทยนะครับ ตามตรงมา
ตึง
ตั้ม ช่างมารับเงินอยู่ที่ข้างๆพี่รอดนะ อ่าเวลา สี่ร้อยเจ็ดสิบ คะแนน
ร้อยเจ็ดสิบนะครับพี่น้องครับ
ออกไว้วะ